บรรดา AF แฟนคลับกันโดยเฉพาะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆของเหล่านักล่าฝันมาให้ดูกันอีกเช่นเคยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมมีของดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เราจะไปดูฝีมือของเหล่านักล่าฝันครับ ว่าเขาเนี่ยจะมีท่าทางและลีลาการถ่ายโฆษณาอย่างไรกันบ้าง แต่ภาพนี้นะครับตั้งแต่ก่อนเขาเข้าบ้าน AF ครับ
โอ้เพื่อนเขาลงตัวหลับนอนกดว่าอาหารวอเขาบ้างก็ได้ แต่ก็เราก็ยังไม่นอนอยู่ดี
โดนด่า ทำ ต้องกินซ้ำ
อ๋อเขาห้ามพูดใช่ไหมแต่เต้นได้
ไอ้ดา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  ไม่ใช่ผู้หญิงอยู่หน้าหมดไม่ใช่นะคือสลับกันไปมาครับ
แล้วพยายามให้ระหว่างหน้า
ดูหน้าข้างหน้าครับ
แล้วก็ข้างนี้สูงขึ้น
ไอ้ไปตรงนี้คน
half box half box ก็ได้
ทุกคนเข้าที่ก่อนครับพอดีเฟรมมันแคบนิดนึงนะครับ
เข้าที่ก่อนนะพี่เพชรพี่เพชร
ใครนะชื่ออะไรนะโด่ง
บลูน่าไปขวาตัวเองนิดนึง
คนที่ริมสุดตรงเนี้ยนี่ตกเฟรมไปแล้วนะ
ค่ะ
ไม่เห็น
พี่โด่งไปขวาตัวเองนิดนึงข้างหลังดูดีๆนะคะ
เพชรตอนนี้เพชรโดนบังอยู่นะเพชรหาช่องให้ตัวเองครับ
เพชรขาไปขวา ดู ยิ้มไว้ เทป เพชรไปขวาตัวเองนิดนึง
บอยดูช่องตัวเองไว้นะโดนบังนะโอเคทุกคนดูช่องตัวเองไว้นะครับพร้อม
เทปกล้อง action
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราเห็นภาพการถ่ายโฆษณาก่อนเข้าบ้านของเหล่านักล่าฝันกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับจะเป็นท่าทางการถ่ายแบบของพวกเขาหลังจากออกจากบ้าน AF แล้วนะครับ และแมกกาซีนเล่มนี้ครับ ขอบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอน แต่ไปชมภาพกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ True Moment นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาพบกับปฏิบัติการของนักล่าฝันที่จะมาถ่ายแบบถ่ายปกนิตยสารกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ พี่เก้าพี่ก้าวคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาแถบบ่ายกันนะครับ
ถ่ายแบบ
แบบอ๋อถ่ายแบบกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอครับ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงนะครับ แต่งตัว6 โมงนะครับ ห่างกัน6 ชั่วโมงครับ เศร้าใจจริงๆครับ นี่ถ่ายเสร็จยังแล้วครับ พิธีกรเนี่ย
อ๋อ ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ แล้ววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
อ๋อจิกโกปักซอยครับ ก็แนวแนวนั่นแหละครับ อ๋อเปล่าครับเราเป็นแนว นักดนตรีครับใช่ครับแล้วนี่เป็นแนวอะไรครับเนี่ย
คนสวยค่ะ ไม่น่าถามเลยนะคะ เสียมารยาทมาก มีความรู้สึกยังไงในการถ่ายแบบในครั้งนี้บ้างคะ
สวยค่ะ
อาจจะน้อยกว่าพิธีกรนิดนึงนะคะ ขออย่าเครียดนะคะโปรดทำใจในสิ่งที่
อะไรนะคะ
โอ้อย่าเลยโอ้โห
ก็ดีครับได้แต่งน้องแต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อถ่ายเมื่อกี้ก็มาถ่ายกับเตียงนอนนอนอีกแล้วครับสงสัยเขาจะให้ผมนอนได้อย่างเดียวแล้วมั้งไม่ควรทำอย่างอื่นเนาะ
ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องแดนซ์กันแล้วนะคะ พี่โด่งเข้ามาแนวหล่อมาก ต้องดูค่ะ ผมยิ้มสวยครับ ผมชอบแปรงฟันครับ นี่ ผมปวดหลังครับ ผมเจ็บคอครับ ค่ะอยากจะสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เล่นวินนิ่งครับ
โอ้แล้วนำไปกี่ประตูแล้วคะ
เสมอ2-2ต่อเวลาอย่างเมามันครับ
ขอโทษนะคะ3 คนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาพบกับนักล่าฝันอีก3 ท่าน พี่อย่าเพิ่งไป ยืนก่อนนะคะชื่ออะไรคะ
ตุ้ยครับ
บรูน่าค่ะ
ลูกตาลค่ะ แล้ววันนี้มาทำอะไรกันนะคะ
วันนี้มาถ่ายแบบครับ
ถ่ายแบบค่ะ
แบบถ่ายค่ะ
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
ครับผม
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกยังไงในการถ่ายแบบในครั้งนี้คะ
ตื่นเต้นและสนุกสนานครับ
สนุกสนานและตื่นเต้นค่ะ
ตายเล่นไม่ได้
สนานสนุกและเต้นตื่นค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการถ่ายแบบนะคะ
หุบขานิดนึง หุบนิดนึงหุบอีกนิดนึง ไหน
นั่งนะเอานั่งนะครับ
ไม่อยู่ไหนสบายสุดอยู่ห้องนี้
มุมนี้ก็ได้ครับสบาย
ทำไมอ่ะ
ก็ยืนปรับแอมปรับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเล่นรถนะเดี๋ยวเล่นรถเมื่อกี้มันได้ เดี๋ยวเล่นกันเต็มที่ยิงไงโดนระเบิดอ่ะไปแล้วเนี่ย ตุ้ย นี่ หลอกล่อหน่อยขอดึงเกมหน่อยดึงเชงหน่อยดึงเชงเฮ้ยดึงเชงหน่อยดึงเชงหน่อย
ร่วมหนึ่งมาแล้ว สายนี้นึงไหนนิดนึง
มานั่นแหละจะนี่ดี มันต้องยืน แข็งแรงเลยฮะ ยืนแบบจังก้ายิ้มยิ้มน้อยๆ
ยิ้มน้อยๆจะปล่อยปาก
ปล่อยปากเปิดฟันนะครับ
ยิ้มแต่ตายิ้มแต่ตา
นั่นแหละมา ทีครับมองที่กล้องนะครับ นี่เหมือนสัมผัสจริงๆครับ สวยอยู่ เจ็บแก้มเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องมือจับแก้ม
รู้สึกว่าโดนรู้สึกว่าโดน
มีมือคนอื่นเข้ามา
มืออย่าห้ามเขา
ยิ้มด้วยยิ้ม
ครับกองครับกอง หนึ่งสองสาม มา กล้องนิดนึง ฟันสวยหน่อย เปิดจิตใจหมด มือขึ้นมาก่อน หนึ่งสองสามยิ้มจริง
ยิ้มจริงแล้ว
โอเคครับ ปาก นี่ดี หนึ่งสองสาม แอมขึ้นมา
โอเคครับ
ก็จัดการ ไม่ใช่ก็ดีแล้วครับ หมายถึงบอยครับยิ้มยิ้มนิดน้อยครับ ลาครับ อีกที
ไม่โดนผมหมดเลย